สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะ
เหมือนเป็นงูเหรอ
มา อ่านหน้าที่ 27ค่ะ
ไม่ใช่หรอกมั้งปื้มคิดไปเองหรือเปล่า
คำอธิบายเพิ่ม
เฮ้ย ถุงมือผีพี่ปื้มเอาไปทิ้งแล้วจะมาหาได้ยังไงมันเป็นของเล่นไม่ใช่เหรอ
เติม ความรู้ทบทวนสะกด
เฮ้ย
อ่านคำและสังเกต
ไม่จริงหรอกผีไม่มีในโลกนี้หรอก
สระบางรูปเมื่อไม่มี
ขำอะไรเนี่ยพี่ปื้ม พ่อพูดจริงจังนะเนี่ย
ตัวสะกดและ
งั้น
มีตัวสะกด
เราไปดูกันดีกว่า
ไม่ม
ว่าถุงมือผีที่พี่ปื้มทิ้งเนี่ย
ี ตัวสะกด
ยังอยู่ที่เดิมไหม
ขออาขา
ไปดูกันดีกว่า
ตออิติ
ปะดูให้ความแน่ใจ
ปออีป
ว่าพี่ปื้มไม่ได้คิดไปเอง
ี หอ อึ หึ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พออุพุ
เขากลัวเขากลัว
พออูภู
เฮ้ย
หอเอเข
จริงๆด้วยใครเอาไปไหนอ่ะ
บอแอแบ
หายไปไหน เฮ้ย
คอ
มีคนเอาไปหรือเปล่า
ขอโอโข
เข้าบ้านเถอะไปไปไป
เชื่อ
น่ากลัวน่ากลัว
ปียา ทออทอชอคอ อางอคาง ไม่ขางไม่ถูกข้าง ตออิงอติง ปออีนอปิง หออึงอหึง พอ อุ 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 มอ พุง ไม่เอกผุงไม่โทไม่เอกพุ่ง พุ่ม พออูนอพุน
จะไปไหน
ขอ
เจ้าเป็นคนเปิดกล่อง
เอ นอเขน
ให้ข้าออกมา
บอแอนอแบน
เจ้าต้องพาข้ากลับไปอยู่ที่เดิม
ขอ
เจ้าเป็นคนเปิดกล่องข้าใช่ไหม
ยอโอ
ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่เหรอ
โขน
เจ้า ต้องพาข้ากลับไปอยู่ที่เดิม
เชื่อง ปิม เอ้ย
ไม่งั้นข้าจะจับตัวเจ้า
พิมพ์ ทอง ขาติด ปีก พิมพ์ ผู้พุ่งพูด เขง แบนแบ่ง โข เชือก เปียก ทอด ปออา ปา บออิบิลออีลีออึ อึ
แล้วพี่ปื้มทำยังไง
ลออุ อุง สออู
จริงเหรอ
สู
ไหนพ่อไปดู ด้วยได้ไหม
เอ
เฮ้ยเนี่ยเหรอ
แล โอ
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว
เรือเสีย
โอเคครับตอนนี้
ล้อ ปอ
ก็ทั้งหมดนี้ก็คือ
อายอปายบิน
การแสดงนะครับ
รีบ อึ้งอึ้ง
ผีในโลกนี้ไม่มีจริงหรอกเนาะ บางทีเราอาจจะคิดขึ้นเองก็ได้ใช่ไหม
รุ่น สูงเอวแล้วโอ้เรื่องเสียงลอย
เนี่ย ตอนแรกที่พี่ปื้มคิดว่า มีถุงมือผีมาคอยตามพี่ปื้มใช่ไหม
ปากบี รีด
บางทีเราอาจจะคิดขึ้นเองก็ได้เพื่อนๆเนาะ
อึด รุ่นลุ่ง สูบ
สำหรับคลิปนี้
เอก แลบ
สวัสดีครับ
โอ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
โอ เรือ เสียง รออบอรอบ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหน้านี้ต่อโอ้หลุดแล้ว หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ หน้าที่เท่าไหร่ หน้านี้ทำไปแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ